เกมดีเกียร์ดัง Steam Wallet ราคาประหยัดตังค์ซื้อง่ายส่งไวที่ Chip Store สวัสดีครับครับผม Bankgarmo เกมแคสเตอร์และน้องเนื้อครับผมนะถูกกระทำชำเราอยู่ข้างหลังครับปล่อยไปครับผมนะกับเกม Five Nights at Freddy's สี่ Halloween Edition อีกแล้วครับผมนะหลังจาก part ที่แล้วผมก็ได้ fail นะครับจากการลองโหมด Challenge Blind Mode ไม่ใช่ Blind Mode ทุยอ่า All Nightmare Mode ใช่ครับผมนะ All Nightmare แม่งหัวล้อหล่อครับผมยังแค้นไม่หายครับผมนะผมก็เลยตัดสินใจหลังจากที่ได้ไปลองซ้อมมือมาหลังไมค์แล้วก็รู้สึกว่ายังทำไม่ได้นะก็จะขอไปทำ challenge อื่นก่อนแล้วกันครับผมซึ่ง challenge ที่ผมจะทำในวันนี้ก็คือ challenge เมดแมททุย Mad Freddy วันนี้ก็เป็นอะไรพูดผิดพูดถูก Mad Freddy ครับผมนะซึ่งจะเป็น challenge ที่ตัวเฟรดดี้ข้างหลังเราอ่ะมันจะเกิดโคตรโหดครับคือปั๊บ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 เต็มปั๊บปั๊บเต็มเราต้องคอยระวังหลังของเราอย่างบ่อยๆมากครับผมนะ ซึ่งตอนที่ผมได้พักไปผมก็ได้ไปดูเทคนิคการเล่นของฝรั่งคนหนึ่งมาครับคุณแรดโบสกี้นะที่เป็นคนที่สามารถผ่าน challenge ได้ถึงสาม challenge แล้วครับเหลือแค่ blind mode อันเดียวที่เขาถ้าเขาผ่านได้ก็เขาจะเป็น King of Five Nights at Freddy นะครับผมนะแทนมาร์คีพายนะครับผมต้องแจ้งอีกครั้งครับว่ามาร์คีพายยังเล่น challenge ไม่ผ่านเลยสักโหมดเดียวครับแต่คุณแรดโบสกี้เนี่ยเขาไปผ่านไปสาม challenge แล้วนะเหลือแค่ blind mode เขาจะได้เป็น king แล้วอ่ะโอ้โหผมก็เลยแบบ ไม่ได้แล้ว ในฐานะที่เราเคยเป็น king ของไทยเราต้องทำได้บ้างสักอันละนะ challenge สักอันผมไปดูเทคนิคการเล่นเขามาผมผมถึงได้เข้าใจไงว่าอ๋อเล่นอย่างนี้นี่เองมันถึงผ่าน โอ้เพราะผมถึงได้เปิดโลกทัศน์เลยว่ามันมีเทคนิคอย่างหนึ่งครับเดี๋ยวทุกท่านจะก็จะรู้เองครับว่าเป็นเทคนิคยังไงถ้าใช้เทคนิคนี้ก็เราจะสามารถมีโอกาสผ่านได้มากขึ้นสูงมากครับผมนะเดี๋ยวรู้กันเลยครับมา ก่อนอื่นเปิด challenge เลยครับ Mad Freddy ที่บอกไปแล้วก็เล่น Nightmare เทคนิคของผมง่ายๆครับจากที่ไปดูของคุณแรดโบสกี้มาก็คือ เราจะไม่เปิดดูเขาว่าบอนนี่กับชิกะมาหรือยังแต่ใช้วิธีวิธีหนึ่งในการหลบเลี่ยงมันครับผมถ้าใครเล่นในโหมดชี้จะรู้ครับว่าการเดินของมันจะเป็นยังไงเราใช้ประโยชน์จากตรงนั้นครับ ก่อนอื่นหันไปข้างหลังเลยครับ มันจะมาอย่างไวมาก ก่อนอื่นแล้วให้เราเข้าไปที่ประตูครับผม ไม่มีมาแล้วมาแล้ว หรือโอ้แม่งแม่งมาโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ผมเห็นฟ็อกซี่ครับคือมึงมาไวเกินไปไหม ฟ็อกซี่มาแล้วครับชิบหายแล้ว เฟรดดี้ไวมากชิกะผมผม fail แล้วมั้งอย่างนี้ เงียบ นี่มาแล้วไปแล้ว โหไม่ทันไม่ทันอย่างนี้ไม่ทัน นี่ เฮ้ย เมื่อกี้ผม fail ไปหน่อยครับเผลอให้ฟ็อกซี่เข้ามาไวทำให้กระโดดการเบี้ยวไปทุกท่านเห็นหรือยังว่าผมทำยังไงครับผมจะไปที่ประตูครับหลังจากที่ไปที่ประตูผมจะฟังสักพักครับว่ามีเสียงหรือเปล่าถ้าไม่มีเสียงหายใจผมจะปิดประตูครั้งหนึ่งครับเพราะถ้าเกิดไม่มีเสียงหายใจแล้วเราปิดประตูครั้งหนึ่งถ้าเกิดศัตรูมันอยู่ตรงหน้าเราอ่ะมันจะเข้ามาที่ประตูทันทีครับผมดังนั้นผมจะปิดประตูครั้งหนึ่ง ถ้าเปิดออกมาแล้วฟังเสียงหายใจถ้ามันยังไม่มีแปลว่ามันไม่อยู่เลยแล้วก็ออกมาได้ครับแต่ถ้าเกิดฟังเสียงหายใจแล้วมันอยู่แล้วก็แล้วก็ปิดประตูค้างไว้รอให้มันหนีไปเออ เนี่ยทุกท่านอาจจะยังไม่เข้าใจเดี๋ยวดูผมเล่นไปเรื่อยๆครับ ผมว่านี่เป็นเทคนิคที่ดีในการผ่านครับ ขอแค่ฟ็อกซี่เมื่อกี้ฟ็อกซี่มันมาไวไปหน่อยทำให้ผมพลาด แต่ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นไปได้ มา เทคนิคที่ทำให้เราไม่ต้องเสียเวลาใช้ไฟฉายเปิดดูเราก็จะรู้ครับว่ามันมาไม่มา ก่อนอื่นเราต้องรอสักพักหนึ่งก่อน ตัวละครจะมา มาแล้วโอเคเริ่มเลย งั้นก่อนอื่นเราก็ไปที่ทางซ้ายวันนี้ ฟังว่ามีเสียงไหม ไม่มีปิดหนึ่งทีแล้วเปิด มา ไปแล้วแน่เนี่ยครับ จากนั้นก็ เฟรดดี้ก็จะมาอย่างรวดเร็ว นั้นก็ไปที่ทางขวามีเสียงหัวใจไหม ไม่มีปิดหนึ่งทีแล้วเปิด ไม่มีแปลว่าไม่อยู่เลยใช่ครับเนี่ยครับวิธีการ เราจะรู้ทันทีว่ามันมาหรือไม่มา ทางซ้าย โอ้โหได้ยินครับได้ยิน ไปแล้วมาทีก็หันกลับไปที่เฟรดดี้อืมเฟรดดี้จะเต็มทุกครั้งครับเราต้องกลับมาเช็คตลอด ไม่มีปิดหนึ่งที ไม่มีโอเค ฟ็อกซี่ไม่มาครับผมตอนนี้ผ่านไปหนึ่งถึงหนึ่งตีหนึ่งแล้วเยี่ยมตอนนี้ทำได้ดีมากครับ เงียบปิดหนึ่งที มาแล้วปิด แน่ไปแล้วเฮ้ยเฟรดดี้มา ช้าไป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 เมื่อกี้ช้าไป ฟ็อกซี่ไม่มาเยี่ยม ชิกะ มีไป ไปแล้ว นี่ก็หันกลับไปเฟรดดี้แหมไม่แดกครับผม กลับไปบอนนี่ต่ออืมโอเคบอนนี่ ไม่มีปิดหนึ่งที ไม่มีไม่มีอย่ามาหลอกกูกูรู้ อืม นี่ก็ไปชิกะมีไหม เงียบปิดหนึ่งที เงียบ ไปแหม เฟรดดี้โอเค บอนนี่ อืม ไป เสียงอะไรวะเสียงอะไรวะ ฟอกฟอกฟอกไอ้แมงเกิลมาแล้ว เป็นกรรมไว้แฟงเกิลมาครับ สะดุ้งเฮือก เวรกรรมเอ้ยแมงเกิลทำจะทำทุกอย่างเสียหมดเลยครับเนี่ยกลับไปที่เฟรดดี้ ฟังชิกะชิกะชิกะมายังเสียงหัวใจ ไม่ได้ไรปิดหนึ่งที ไม่มี กลับไปที่เฟรดดี้ โหผมไม่มีเวลาดูบอนนี่เลยอ่ะ ต้องกลับไปปิดฟ็อกซี่กัน ปิดตัวนี้แล้วรีบกลับไปที่บอนนี่ บอนนี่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  นี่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 เร็วเร็ว มายัง เงียบปิดหนึ่งที ไม่ได้ยินไปเฟรดดี้เฟรดดี้กลับไปเฟรดดี้แล้ว อุ้ยยัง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 ไปไปไป ฮู้ ฮู้ ปิดปิดปิดแมงเกิลปิดแมงเกิลโอเค ทันอยู่ทันอยู่อย่างนี้ทันอยู่ แต่ก็ กับพี่เฟรดดี้ เร็วมากกลับไปเอ้ย ช้าไปแป๊บหนึ่งครับ จริงอยู่ว่ารู้เทคนิคแล้วครับแต่เราก็ยังต้องแข่งกับเวลา พอฟ็อกซี่มาทำให้กำหนดการของผมแม่งรวนหมดเลยไง แต่ก่อนที่ฟ็อกซี่จะมาเรียกว่าผมไปได้ลื่นไหลมากอ่ะ เพราะแล้วพอถึงตีสามปุ๊บมันจะกลายเป็น Nightmare ซึ่งจะทำให้ผมมีโอกาสสูงมากดังนั้นขอแค่ผมไปถึงตีสามก็มีสิทธิ์จะผ่าน challenge นั้นได้ เป็นไปได้ครับ มา Mad Freddy นี่แหละครับที่ผมจะผ่าน ครับก็ก็ผมคิดว่า Mad Freddy คือ challenge ที่ง่ายที่สุดครับถ้าไม่ผ่าน Mad Freddy ก็คงจะผ่านอย่างอื่นไม่ได้แน่ๆจริงๆจะเล่น Balloon Boy ให้ถึงตีสองเลยก็ได้นะถ้าทำอย่างนั้นก็จะง่ายขึ้นเยอะเลยอะแต่ผมไม่ค่อยถนัดไง ก็บวกแม่งเลยก็แล้วกันไหมไหนๆก็ไหนๆแล้ว เฮ้ย เป็นไปได้มันเป็นไปได้อยู่ มันไม่ยากขนาดนั้น ท่องจำเอาไว้ ไปที่ประตูเลยกัน ยังไม่มาหรอกปิดประตูเลยปิดเปิด ไม่ได้ยินเสียงไป กับพี่เฟดดี้เฟดดี้มาแล้วโคตรไววาแล้วเนี่ยสามตัวทันทีเลยนะอืมต่อไปชิกะชิกะ เงียบปั๊บปั๊บ เงียบไป กลับไปที่เฟดดี้ บอนนี่ มีไป ไป ต่อไปก็ ชิกะ ไอ้ยาไป ไปละ ไปก็กลับที่เฟดดี้ ทางนี้เราแทบไม่ต้องเปิดดูเลยครับแล้วบอนนี่ไงน่าจะอยู่แล้วมั้งเนี่ย เงียบปิดทันที เงียบไป เฟดดี้อืมช่วงตีหนึ่งตีสองนี่สบายมากครับผมรับมือได้หมดแล้วอะ ไป โอเค ถ้าฟ็อกซี่ไม่มาเลยอ่ะผมจะผ่านได้อย่างรวดเร็วเลยเนี่ย บันนี่ เงียบกิ๊บอีกหนึ่งที่ เงียบไป ฮู้สบายสบายเห็นไหมครับผมรับมือพวกนี้ได้สบายแล้วอะ ด้วยเทคนิคนี้ เงียบกิ๊บ ฟ็อกซี่ไม่มาเยี่ยม บอนนี่ก็น่าจะเพลาๆอยู่ เงียบกิ๊บปิดหนึ่งที เงียบไป เช็คจนกว่าจะแน่ใจครับผมจะรอจนกว่าจะแน่ใจแล้วค่อย ทำการเปิดไฟฉาย ได้ยินเสียงปิดหนึ่งที เงียบ นี่อย่าอย่ากูรู้มึงไม่อยู่ ไปไกลเลยครับตอนนี้ตีสองแล้วเยี่ยม ฟ็อกซี่ไม่มาครับตอนนี้ ปิดหนึ่งที เงียบกิ๊บส่องไฟโอเค ฟ็อกซี่ก็ยังไม่มาเยี่ยมแต่ทำได้ดีมากครับ ชิกะ มาแล้วไป ไปแล้ว ฟ็อกซี่ก็ยังไม่มาเยี่ยม ถ้าตีสามอะไรก็จบไม่นั้นแหละ วันนี้ว่าไง เงียบปิด เงียบไปเยี่ยม ใช้เวลานานไปหน่อยแต่ก็ยังทันอยู่ ฟ็อกซี่ไม่มานี่สบายมากจริงชิกาว่าไง ปิดหนึ่งที มาแล้วไป แง่ไม่ได้แดกเขาบอกเลย ฮู้ ตีสามแล้วเงี้ยต้องตีสามแล้วล่ะนะ วันนี้เงียบปิดที เงียบทีไปตีสามแล้ว ยังไม่ยังยังไม่เปลี่ยนเลยยังไม่เปลี่ยน มันยังไม่เปลี่ยนครับอย่าเพิ่งวางใจมา โอเค อีกแป๊บหนึ่งน่าจะเปลี่ยนละ เปลี่ยนเป็น Nightmare ยังไม่เปลี่ยนเดี๋ยววะ วันนี้เงียบปิดหนึ่งที ไม่มีเอ้ย สัตว์เอ้ยเมื่อกี้ไม่ได้ยินหรือผมรีบไปเหรอวะ โหเมื่อกี้พลาดตีสามกว่าจะจะ Nightmare อยู่แล้วเชียร์ถ้า Nightmare มันก็มีโอกาสผ่านได้สบายแล้ว เฮ้ย Fun with Balloon Boy แล้วกัน <laughs> ไม่ไหวแล้ว Fun with Balloon Boy ก่อนแล้วค่อยเข้าไปเล่นนะครับ เล่นก็ไม่ค่อยจะได้เลยนะ Fun with Balloon Boy เนี่ยมาไม่สนแล้วกูเล่นแล้ว กูเสียวจะโดน Balloon Boy หลอกอีกตัวเนี่ย <laughs> ตัวนายจิต วิ่งมา วิ่งแล้วแน่แน่ แน่แน่ เอ้ย กูจะโดนมันกูจะโดนมันหลอก เอาใหม่กูไม่จบกับมึงอะฟันบุลบอลบอย ทำไมตอนแรกผมเล่นแล้วแม่งผ่านเลยวะคราวนี้แม่งอยู่ๆแม่งก็ดูยากขึ้นหรือกูฟุกวะกูฟุกแน่เลยตอนแรก โหลบ้านป้ามดิ ฮะ ไอ้บ้านป้า เฮ้ย มึงยากใช่ไหมกูเอาอีกกูเอาอีก อย่ามายากแถวนี้ พอจะเริ่มรู้แล้วเริ่มจะรู้แล้ว ไอ้เวรนี่ อืม ช้านักนะมึง ไม่เล่นแม่งแหละ ไม่ต้องพึ่งมึงก็ได้เว้ยเมื่อกี้กูก็จะผ่านอยู่แล้ว ถ้าไม่ติดบอนนี่แม่งโกงทำนิ่ง กูผ่านไปแล้ว ใครขำ เซ็งเป็ด โผล่มาอย่างไวเลยนะเดี๋ยว เงียบกิ๊บ อย่าอย่ากูรู้ แค่อยากจะไปถึงตีสองแม่งก็ไม่ให้ไอ้บอลลูนบอย ไอเด็กหัวด้วย กูต้องมาซวยเนี่ยเลย เงียบกิ๊บ เงียบ เร็ว เงียบ มาแล้วไป มาทางไหนกลับไปทางนั้นครับ แม่งเอ้ยฟ็อกซี่มาตายครับกำหนดการของผมพังหมดแล้ว คือแค่สองตัวกูก็ไม่ทันแล้วอ่ะมึงจะมีฟ็อกซี่มาอีกอ่ะ เวนเอ้ย ต้องเร็วขึ้นหน่อยแล้วต้องไปรีบไปตัวชิกาโดยไวถึงยัง เงียบกิ๊บ ยังเงียบอยู่ กลับไปที่เฟดดี้ กลับมาเช็คบอนนี่ ไม่น่าไม่ทันฟ็อกซี่แน่เลยวะ กลับไปปิดฟ็อกซี่กัน อ่า แล้วก็กลับไปที่เฟดดี้เฟดดี้เฟดดี้ แม่งเอ้ยกำหนดการรวนหมดแล้ว เช็คชิกาอย่างไวแล้วกลับไปมองเก้น ไม่มี กับพี่เฟดดี้เอ้ยเกนกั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 นสัตว์ไอ้กินตา ฉันจะตกใจ มันจะรอดได้ยังไงวะ เวนเอ้ยเดี๋ยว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  วันนี้วันนี้วันนี้เดี๋ยว เดี๋ยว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 ไม่ก็เดี๋ยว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  ชิกะชิกะชิกะกะกะชิกะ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  มีเสียงไหมเสียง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  ไม่มี ไม่มี เฟดดี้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 นี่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 ไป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  วันนี้วันนี้วันนี้แบงเกิลจะพึ่งยังไม่เกิล อ้า ได้ยินได้ยิน ไปดิเฟดดี้ต่อไปก็ต้องแมงเกิลแมงเกิลกูว่ากูโดนกูโดนกูโดนแมงเกิลเนี่ยกูโดนแมงเกิลเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยัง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  ตีตามแล้ว กลับไปเฟดดี้กลับเฟดดี้ไอ้ไอ้เอาดิมา ชิกะชิกะชิกะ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  ไปถึงที่ อยู่ไปเร็ว ไปแล้วเลยไหมเฟดดี้เฟดดี้ดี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 ก่อนแล้วก็กลับไปกัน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 แล้วก็ กัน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 ปิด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  กลับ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 ไปที่เฟดดี้เดี๋ยวเดี๋ยวบอนนี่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 จะมาบอนนี่จะมาบอนนี่มาบอนนี่มา ไม่ได้ยินปีนที่ ไม่มี กลับไปเร็วมันมันมัน Nightmare มันควรจะ Nightmare แล้วนะเนี่ยไม่มาที่เดี๋ยววะกลับไปที่มันเกินก่อนแล้วค่อยกลับมาชิกะชิกะชิกะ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  เลยชิกะชิกะจะมาแล้วชิกะชิกะแน่ๆเลยเย้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชิกะแน่ๆเลย เงียบอยู่ โอเค เฟดดี้เฟดดี้เฟดดี้อย่าอย่าเพิ่งนอนใจ ถ้าผมไม่ลวนนะ เมื่อกี้แม่งจะผ่านอยู่แล้วผมแม่งผมแม่งลวนไง แม่งแม่งกลัว โดนแมงเกิล jump scare เลยสัสเฮ้ย เย้ เป็นไงศาสตร์ หมดเวลาของมึงแล้วเว้ย แน่งเอ้ยตอนให้กูกะตั้งนาน มาไปเล่นแล้วเหยียดแมง รู้สึกมันจะต่อให้แค่ไม่ไม่เท่าไหร่แต่กูเอาอะลดให้เท่าไหร่กูก็เอาอะชั่วโมงนี้นะ ถึงเท่าไหร่เองถ้าเกิดไป challenge หมดรู้สึกมันจะลดน้อยกว่าครับ ใช่ไหมได้แค่ตีหนึ่งครับผมได้ผมนึกว่าจะตีสองแต่ไม่เป็นไรครับตอนนี้กูเอาหมดนะครับ <laughs> นะ ขอแค่สบายขึ้นนิดหน่อยกูก็เอาครับมา เงียบกิ๊บ คืออะไรวะเนี่ย โอ้โห กูได้ตีหนึ่งมึงก็โผล่มาทันที ไอ้โกงกากเอ้ย ขอแค่ไม่มีมึงกูผ่านไปนานแล้วไอ้แมงเกิล อีดอกเอ้ย เฮ้ย กูสาผ่านบอลลูนบอยแม่งเพื่ออะไร ไมเคิลสตอกเลย รอบสุดท้ายครับ ถ้าผมไม่ได้ challenge นี้ผมจะขอยกเลิกเลยแล้วกันครับผมว่าผมคงไม่ผ่านแล้วผมคงไม่เก่งพอ ผมคงไม่มีฝีมือมากพอที่จะผ่าน challenge DLC นี้เลย มาร์คีพายยังผ่านไม่ได้ผมโอเคนะ <laughs> กูไม่ผ่านเลยก็ได้ครับกูยอมแล้ว ครั้งสุดท้ายครับ ไม่ผ่านกูยอมจบไปครับกูไม่ไหวแล้วกูปวดตับมาก นะ มา แต่จะตั้งใจครับ จะไม่มีการลุกลี้ลุกลนผมจะเล่นแบบใจเย็น มา อย่างที่ท่านเห็นครับ ผมพยายามแล้ว ยอมครับ ยอมจริงๆ ขออนุญาตเลยกันครับ ไม่เล่นแม่งอะไรเกมนี้นะ ขออนุญาตหมดเวรหมดกรรมเลยแล้วกัน ขออภัยทุกท่านนะครับที่ไม่สามารถผ่านให้ได้นะ แต่ผมไม่ไหวอะแม่ง กูจะ มันสูบฉีด สูบฉีดอายุผมมากเกมนี้ มันสูบ ผมยอมแพ้ครับ ยอม ยอมจริงไม่จงไม่จีนงจีเนี่ยไม่สนแล้ว เรียกกูกากก็ได้ครับ กูงั่ง กูง่าก็ได้ครับ กูยอมครับ ยอมแพ้นะ โอเคครับผมก็จบแล้วครับสำหรับ Five Nights At Freddy's สี่ DLC Halloween ไม่ลองนะครับ challenge อื่นมันยากกว่านี้ทุกอัน อันนี้ง่ายสุดยังไม่ผ่านเลย ยอมครับ ยอม ยอม โปรเจกต์หน้าก็รอ Five Nights at Freddy's World เลยกันครับผมนะ เออ อันนั้นน่าจะเล่นได้อย่างสบายใจมากกว่า สำหรับ Five Nights at Freddy's สี่ แนวสยอง คงต้องจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมาตลอด ขอบคุณที่ติดตามความกาของผมครับผมนะ ก็ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดี สวัสดีก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับเพื่อนฝูง